สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์สูตรและวิธีการทำเมนูมัทฉะไวท์มอลต์ค่ะ วิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะ รสชาติเข้มข้นหอมมันอร่อยเข้ากันมากๆเลย วันนี้จะมาแชร์สูตรให้ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย จะทำไปพร้อมๆกันทั้ง 2 แก้วเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น 2 ส่วนนะคะ จะทำเป็นส่วนของมัทฉะแล้วก็ส่วนของนมไวท์มอลต์ค่ะ อันดับแรกจะมาทำในส่วนของมัทฉะเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ แก้ว 16 ออนซ์จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ 2 ช้อนชาค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ 3 ช้อนชา สามารถปรับลดเพิ่มในส่วนของผงมัทฉะได้เลยนะคะ บางคนก็อาจจะชอบความเข้มมากเข้มน้อยของมัทฉะที่ต่างกันเนาะ ยังไงก็ปรับได้ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาละลายผงมัทฉะค่ะ แก้ว 16 ออนซ์เติมน้ำร้อน 50 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์เติมน้ำร้อน 60 ml แล้วก็ทำการคนผงมัทฉะให้ละลายเลยค่ะ ผงมัทฉะก็จะค่อนข้างที่จะละลายยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีแปรงไม้ไผ่ก็สามารถใช้แปรงไม้ไผ่ได้เลย หรือจะใช้เป็นเครื่องตีฟองนมช่วยก็ได้นะคะ พอละลายดีแล้วนะคะ ก็จะพักในส่วนของน้ำมัทฉะตัวนี้ไว้ก่อนนะ ต่อไปเดี๋ยวจะไปทำในส่วนของนมไวท์มอลต์เลยค่ะ จะใช้เป็นผงไวท์มอลต์นะคะ แก้ว 16 ออนซ์จะใช้ผงไวท์มอลต์อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ ผงไวท์มอลต์เราใช้เป็นของโอวัลตินนะคะส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใช้ผงไวท์มอลต์อยู่ที่ 1.5 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มความเข้มความหอมของไวท์มอลต์นะคะ ก็สามารถเพิ่มในส่วนของผงไวท์มอลต์ได้เลยนะ แต่ว่าในส่วนนี้เราจะไปเพิ่มเป็นท็อปปิ้งนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนแก้ว 16 ออนซ์เติมน้ำร้อน 50 ml แก้ว 22 ออนซ์เติมน้ำร้อน 60 ml แล้วก็คนให้ผงไวท์มอลต์ละลายทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ พอละลายดีแล้วต่อไปใส่นมข้นหวานแก้ว 16 ออนซ์ใส่นมข้นหวาน 30 ml แก้ว 22 ออนซ์ใส่นมข้นหวาน 40 ml สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยนะ จากนั้นก็จะใส่เป็นนมข้นจืดแก้ว 16 ออนซ์ใส่นมข้นจืด 30 ml แก้ว 22 ออนซ์ใส่นมข้นจืด 40 ml แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันทั้ง 2 แก้วได้เลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้ในส่วนของนมไวท์มอลต์แล้วนะคะ และนี่เลยค่ะก็จะได้ทั้งส่วนของนมไวท์มอลต์แล้วก็ส่วนของมัทฉะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็เตรียมเสิร์ฟใส่แก้วได้เลย ตักน้ำแข็งใส่แก้วมาเลยค่ะทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ จากนั้นจะเทในส่วนของนมไวท์มอลต์ลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะตามด้วยในส่วนของมัทฉะที่เราชงไว้นะคะ เทราดลงไปด้านบนแบบนี้ได้เลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะโรยด้วยผงไวท์มอลต์ด้านบนอีกก็สามารถโรยได้เลย แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปิดฝาเสิร์ฟแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือใครจะ top ด้วยฟองนมก่อนแบบที่เราทำในคลิปก็ได้นะคะ แล้วก็จะโรยด้วยผงไวท์มอลต์ด้านบนค่ะ ผงไวท์มอลต์ที่โรยด้านบนนะคะ ก็ใส่ตามชอบได้เลย จะใส่มากใส่น้อยเนาะ อันนี้เราก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และเนี่ยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนู มัทฉะไวท์มอลต์ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทั้ง 2 แก้วเลย ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย รสชาติบอกเลยว่าหอมเข้มข้น หอมเข้มมัทฉะแล้วก็จะมีความหอมมันจากตัวนมไวท์มอลต์อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ